สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพาไปชม เหรียญไข่ปลาหลวงปู่ทวด เลื่อนสมณศักดิ์อาจารย์นอง ปี2538คมๆอยู่เลยจมูกโดนนิดหน่อย แต่ตัวตัดปี38นี่เป็นตัดครึ่งฉีกครึ่งแล้วนะ เห็นไหม นะมีตัดครึ่งฉีกครึ่งแล้วดูฝั่งนี้ เห็นไหม ตัดครึ่งฉีกครึ่งแล้ว ตัวตัดจะคล้ายๆพวกของเซียนที่เขาบอกเป็นปีลึกอะ ตัวตัดจะเหมือนกัน เรามาลงกล้องดูกัน ดับแรกเลยไหมที่ผมอยากให้ดูคือเม็ดตาหลวงพ่อ มา เม็ดตาหลวงพ่อเม็ดเล็กและคมมาก นะเม็ดเล็กและคมมาก แล้วในตาจะมีเว้าเล็กๆตรงในตาสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มีเว้าเล็กๆเป็นแววตา เห็นไหม ดูหัวคิ้ว คมมากตาสองชั้นแม้ร่องตาคมเปลือกตาคมร่องจมูกคม จมูกคมหูคม คางคม หน้าตาไม่เพี้ยนเห็นไหม เส้นหน้าผากเล็กและคมเห็นไหมเส้นเล็กและคม นะเส้นเล็กและคม หูเป็นไง เห็นไหมคมข้างในก็คม เป็นสันคมเลย มีร่องรอยการกระแทกปั๊ม พระปั๊มต้องมีร่องรอยการกระแทกปั๊มในซอกพวกนั้น นะ แล้วมาดูตัวหนังสือ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลย ไหมมีรอยต่อยันรอย ต่อยันเห็นไหมรอยต่อยัน นะ หนังสือเป็นแท่งเลย มามีร่องรอยทับยันไหมมีต่ำมีสูงเห็นไหม ฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้สูงรอยต่อยันมีเห็นไหม เรามาดู ตรงลำคอหลวงพ่อ ตรงไหปลาร้า พวกไหปลาร้าจะมีร่องรอยการขูดแกะ แบบเห็นได้ชัด นะ จะเห็นชัดเดี๋ยวผมเอากล้อง 3,000 ลงให้ดูผมได้กล้องมาแล้วแต่ยังไม่มีเวลาลงคลิปเลย มัวแต่หาพระอยู่ ไหมดูจีวรคมมาก เห็นไหม เส้นจีวรคมมาก เล็กและคมประคตเอวคมเห็นไหม เห็นไหมร่องรอยพวกนี้มีร่องรอยการกระแทกปั๊ม มีความคมเห็นไหม นะ รอยพวกนี้จะคม สังกติเห็นไหมเป็นแท่ง คมเป็นสันเห็นไหม เห็นไหมคมเป็นสันไม่เบลอไม่เบลอเตือน เห็นไหมคมเป็นสัน ลายจีวรเห็นไหม ต้องการเขาขูดให้เป็น แบบมิติบางอยู่แล้ว ดูนิ้วมือสำคัญ ตรงร่องมือนี่สำคัญเห็นไหม ร่องมือพวกนี้สำคัญมาก นะ ร่องมือสำคัญคมร่องมือต้องคม ร่องมือพวกนี้ต้องคม แล้วดูเล็บเห็นไหมเล็บคมเลยเล็กและคม ดูร่องรอยการแกะของแขน ขูดเริ่มดีนะแต่ก็ยังมีร่องรอยการขูดอยู่ แต่ฝีมือเริ่มขูดเรียบแล้วเห็นไหมขูดดี ดูนิ้วเท้าติดเห็นไหม2 นิ้ว คม แล้วเส้นยับรอยยับย่นพวกเนี้ย ของจีวรพวกเนี้ยเห็นไหมคมๆนั้นเลยไหมดูร่องรอย เห็นไหม ดูความคม นิ้วเท้าเรามาดูตัวหนังสือข้างล่าง นะรอยทับรอยต่อยันมี ตรงหอหีบ ในหัวมีร่องรอยการปั๊มเห็นไหมการกระแทกปั๊มมีความคม มีความคมในหัวมีรู เห็นไหมเป็นแท่ง มองง่ายเป็นภาพปั๊มมองง่าย แล้วมาดูไข่ปลา เม็ดไข่ปลานี่ต้องคมนะ เห็นไหม ต้องคมทุกเม็ด นี่โดนกระแทกบิ่นไป เห็นไหมต้องคมทุกเม็ด แล้วไข่ปลาในไข่ปลาข้าง นี่ไข่ปลาข้าง จะมีเม็ดข้าง เม็ดเล็ก โผล่มาตรงข้างเม็ดหนึ่งเห็นไหมเม็ดนี้ ไข่ปลาต้องคมอย่างนี้ ราคาเล่นหาก็พอๆกับเหรียญที่แล้วอ่ะ กับไข่ปลาล่างนั่นแหละ ห่างกันไม่มาก เหรียญนี้ก็อยู่ประมาณ ราคาอยู่ประมาณ 5,000 5,500 6,000 7,000 อะไรประมาณเนี้ย เรามาดูตัวตัดก่อน เห็นไหม เป็นตัวตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก เอ้ยไม่ใช่ตัวตัดครึ่งฉีกครึ่ง พูดผิด ตัวตัดครึ่งฉีกครึ่งเห็นไหม เห็นไหมอาจจะมีเกือบสุดหรืออะไรบ้างก็แล้วแต่เราต้องมีฉีกครึ่งเห็นไหมอย่างเงี้ยฉีกครึ่งเห็นไหม ตัดครึ่งฉีกครึ่ง นะ ปี36อัพจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ จนถึง55ที่ผมดูนะ55 56อะไรประมาณเนี้ย เรามาดูข้างหลังกัน ดูหูเจาะเล็กปกติ ดูตัวหนังสือคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์เห็นไหมคมมากลอลิง สระอือไม่เอกอะไรพวกนี้คมมากพวกเนี้ย นะ ร่องรอยพวกนี้คมมาก ในหัวพวกเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ยมีรอยต่อรอยอะไรเห็นไหม มีร่องรอยการขูดต่อเห็นไหม เห็นไหม ความคม ผมอยากให้ดูธรรมชาติพระให้เยอะธรรมชาติความคมความเป็นธรรมชาติ เห็นไหม ความน่าจะเป็นไปได้เห็นไหม ความคมธรรมชาติดูหน้าตาอาจารย์นองดูเส้นหน้าผาก เล็กและคมดูแววตา ในตาเหมือนกันเห็นไหมเม็ดเล็กและคมเหมือนกันเห็นไหม ในตาเม็ดเล็กและคมเหมือนกัน แล้วมีแววตาเหมือนกัน เห็นไหม ดูเส้นตาคมเปิดตาคม ร่องแก้มเป็นไงคมเห็นไหม เห็นไหม แก้มมีความคม คางคมหูคม รูจมูกคม ใบหน้ามีร่องรอยการขูดแกะเห็นไหม ลองดูจีวรจีวรนี่ยิ่งคมเลย ของอาจารย์น้องนี่คมมากนะ คมเป็นเส้นเล็กแล้วคมมาก มีรอยแตกปลายรอยอะไรการขูดการแกะที่เป็นธรรมชาติเห็นไหม รอยขูดแกะที่เป็นธรรมชาติ พระครูธรรมกิจโกศล วัดทรายขาว2538ดู เห็นไหม คมเลย ตัวหนังสือตัวอะไรพวกนี้คมหมด ไม่มีล้มเห็นไหม หนังสือไม่มีล้ม ไม่มีเบลอ นะร่องรอยไหปลาร้าอะไรพวกนี้คมหมด ดูโค้ด นี่โค้ดตอก เหมือนกันกับองค์ที่แล้วผมก็โค้ดแบบเดียวกัน โค้ดสวยๆคมๆแบบนี้ โค้ดส่วนมากก็ทำสวยอยู่แล้ว ช่างฝีมืออยู่แล้ว ทำโค้ดขี้เหร่ไม่ได้โค้ดก็ต้องสวยเพราะโค้ดต้องไว้โชว์เขาเลย ถ้าพี่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆเรามาดูข้างหน้าหลวงพ่อทีหนึ่งเห็นไหม ดูไว้หน้าหลวงพ่อทีหนึ่ง ตะแคงเล่นไฟหน่อย เนี่ยตะแคงเล่นไฟหน่อย เห็นไหมรอยยับย่นรอยขูดเห็นไหมจะเห็นได้ชัดเลยถ้าตะแคงเล่นไฟ เห็นไหม ชัดเจนเลย จะดูง่าย ถ้าพี่ ชอบผม อยากช่วยผมก็ Super Thanks ให้ผมได้นะพี่ๆ หรืออยากจะสมัครเป็นสมาชิกในช่องก็ได้นะพี่ ดูรายละเอียดได้เลยครับ เผื่อให้พี่จะถูกใจ มีสิทธิประโยชน์มากมายพี่ๆลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ